สวัสดีครับ แม่ไหลสไตล์ Channel ครับผมพบกับผมบ่าวกึมครับ มื้อนี้บ่าวกึมบ่ได้เข้าป่าเข้าดง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าครับ เพราะว่า ยังวุ่นวายอยู่กับเรื่องของหอยนาหอยขี้กระต่าย หรือว่าหอยโข่งเขาก็เอิ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ มื้อนี้บ่าวกึมก็ขายอยู่เบิดมื้อตอบแชทลูกค้า จักลูกค้าจัก เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เพิ่นมาสั่งซื้อหอยบ่าวกึม ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาบ่าวกึมก็ได้ ตอบแต่แชทเพิ่นเนาะครับเนาะตอบแชทแล้วก็ต้องมาเตรียม สินค้า เตรียมหอย ส่งให้เขาเจ้าเนาะครับเนาะ หอยนี่ คือหอยนาธรรมชาตินะครับเด้อหอยขี้กระต่าย บ่แม่นหอยเลี้ยง เก็บมาโดยชาวบ้าน ชาวช่องเฮานี่ละ เพิ่นก็เอามาขาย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 เนาะครับเนาะรวบรวมรวบรวมไว้ บ่าวกึมก็ไปรับต่อ เพิ่นมา ก็มาขายต่อให้พี่น้องเฮานี่ละได้กินได้แซ่บกันครับ หาลังเทื่อผู้ใดทักมา ไอ้บ่าวกึมก็สิตอบแชทช้าในเด้อครับเด้อเพราะว่าบ่าวกึมตอบแชทคนเดียวครับ เพิ่นก็ทักเข้ามาย่ำทักเข้ามาก็หลายเหลือเกิน ย่ำมิดก็มิดเนาะครับเนาะแต่ก็บ่มิดดอกส่วนมากส่วนมากสิบ่มิดเนาะครับเนาะบ่าวกึมก็เลยต้องจำเป็นต้องฟ้าวตอบไอ้ แชทเพิ่น ถ้าแม่นว่านั่นเดี๋ยวก็สิว่าตอบช้าขายของจังได้บ่ตอบแชทจักเทื่อสิท่านกินดีจังซี่สิว่าอีกแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวกึมก็ไปส่งเนาะครับเนาะคือว่านั่นล่ะบ่าวกึมไป ตัดรอบช่วงห้าโมงแลงครับ ไปส่งสินค้าประมาณสี่โมงเพราะว่าห้าโมงแลงนี่รถเพิ่นสิมาเอาสินค้าออกไป แต่แม่นเขตประมาณแถวสระบุรีชลบุรี ลพบุรีประมาณนี้เนาะครับเนาะระยองนี่ยังบ่าวกึมส่งในแลงนี่ห้าโมงแลง รถเพิ่นก็มาเอาสินค้า ก็สิไปส่งฮอดพี่น้องเฮาหรือว่าคนที่เพิ่นสั่งเนาะครับเด้อ ประมาณช่วงบ่ายๆของมื้ออื่นครับผมเออผู้ใดที่ทักมาที่หลังละมื้อนี้เนาะครับเนาะบ่าวกึมสิส่งเป็นมื้ออื่นเด้อครับเด้อช่วงแลงๆคือว่านั่นล่ะช่วงห้าโมงแลงเพื่อให้ สินค้ามันฮอด ไอ้ คนสั่งได้กินเร็วๆกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวกึมสิเทให้เบิ่งอีกครับเพราะว่ามื้อนี้บ่าวกึมไปเอามาอีกหลายซ้ำใดบ่ต้องย้านบ่ได้กินครับมาสิเทให้เบิ่งเลยบาดนี้ อึ๊บ มา เทให้เบิ่งเลยหลายซ้ำใด หอยนาหอยขี้กระต่ายเอา โคตรโพ่เด้บ่ธรรมดาเด้ เอา มา เอา นี่ เหี่ยวออกไปอีก เอายังบ่ทันเบิดดอกเอาว่างไว้ก่อน เป็นไงครับ โคตรโพ่บ่ พี่ หอยนาหอยขี้กระต่ายหรือว่าหอยโข่งเนาะครับเนาะ ใส่งามๆกำลังกินเลยครับผม เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิวางลิงก์สนใจสอบถามทักแชทไปทางเพจนะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิวางลิงก์เพจไว้ในคำอธิบายคลิปคือเก่านั่นละ อย่าลืมทักไปเด้อครับเด้อ อุดหนุนบ่าวกึ่มเนี่ยทำมาหากินหาอยากหากินเฮ็ดแต่เอ่อคลิปลง YouTube <laughs> กันซองบ่ท่านดังคือเพิ่นเนาะครับเนาะได้เงินก็ได้บ่หลายบ่าวกึ่มก็เลยต้องหาวิธี อื่นที่มันได้เงินได้คำหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงครอบครัวไปเนาะครับเนาะ ครับผมบ่มีหยังดอกซ้ำนี่ละอย่าลืมไปซื้อนี่ล่ะ ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มนำแน่กดติดตาม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย มึงดูครับ ใส่ ตัวใหญ่ๆก็มี บางตัวก็ไข่ด้วยครับ บ่แม่นบางตัวละแทบทุกตัวแต่แม่นว่าเฮาเคาะเนาะครับเนาะ ไอ้ ท้องสีเหลื่อมๆออกสีเหลืองๆนั่นคือพื้นไข่ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ เข้าไปทักแชทในเพจนี่ละอุดหนุนบ่าวกึ่มแน่